จริงใจและดูแลองค์กรของท่านได้อย่างยอดเยี่ยมณโอกาสนี้นะคะก็ขอทุกท่านพบกับ คุณพัชรนันท์พิมพ์ปวีค่ะเรียนเชิญค่ะ
นู่นพี่ก็ข้างหลังข้างหลัง พี่ชาย
กดไม่เป็นอ่ะโบไงไม่รู้อะกดแล้วมันไม่ดัง
โอเคขอบคุณมากนะคะ MC คนสวยแห่งเมืองอุดรค่ะ วันนี้นะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะว่า บอสพูดในสินค้าได้ดีมากๆแล้วก็ คนผู้แชร์นะคะและแผนการตลาดโอ้ยสนุกไหมคะ สนุกแต่จำง่ายไหมคะ จำง่ายนะคะน้องบุญฤทธิ์พูดแผนได้ สนุก พูดง่ายสบายๆนะคะเพราะแผนของเราเนี่ยเป็นแผนที่ดีมากๆต้องขอแนะนำตัวเองนะคะค่ะโบชื่อพัชรนันท์พิมพ์ปวีนะคะต้องขอขอบคุณบอสธีรทัศน์ไพบูลย์สมบัติด้วยค่ะ ท่านเป็นผู้แนะนำโบเป็นวันแรกวันที่ 19 ธันวาคม 2563 แล้วก็เป็นปีพ.ศ.ที่สคบเรียบร้อยนะคะทุกท่านทำ RF3 วันนี้ทุกท่านได้รับเงินล้านแน่นอนเพราะสินค้าเป็นสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะคะค่ะวันนี้เราเป็นครั้งแรกที่บอสได้เดินทางจาก สงขลานะคะ 1,000 กว่ากิโล เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะเพราะบอสได้เงินหลายล้านแล้วค่ะ
เย้
นะคะขอทุกท่านมั่นใจในบริษัทเรานะคะสินค้าเทสเพียงไม่กี่นาที ไม่ถึง5นาทีนะคะ เห็นแล้วว่าพี่สามารถแข็งแรงและก็ เคสมีทั้งหมด60 กว่าประเทศ6 ทวีปทั่วโลกนะคะเรามั่นใจไหมคะต่างประเทศสามารถที่จะใช้สินค้าของเราและประเทศที่เรามั่นใจมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นค่ะได้ใช้สินค้าของเรา ค่ะฉะนั้นเราไปคุยกับใครไม่อายใครเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีมากนะคะมี สมาชิกที่เป็นคนอุบล เป็นจำนวนมากนะคะค่ะน้องหน่อยนี่ก็คือเป็นน้องที่รักของเราตั้งแต่10 กว่าปีนะคะน้องหน่อยได้ทำสเต็มเซลล์ไฟโตไซกับเรานะคะค่ะ แล้วก็ โค้ชเพชรมณี พี่ นะคะได้มาด้วยนะคะแล้วก็หลายๆท่านนะคะที่เดินทางมาค่ะพี่ทศพรใช่ไหมคะค่ะนำทีมมาทุกท่านนะพี่ประภัยโบไม่ได้กล่าวถึงหรือยังไงก็ตามพี่แอดเหมือนกันนะคะวันนี้เราดีใจมากๆเราจะทำให้ทุกท่านสุขภาพดีสวยหล่อและก็รวยด้วยนะคะค่ะ โบ น้องหน่อยจะเห็นพี่โบหนักขนาดไหนสมัยก่อนนะคะ10 กว่าปีน้ำหนัก72 โลค่ะ ปัจจุบันได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะน้ำหนักลดไปถึง20 โลค่ะ นะคะจุดขายของเรามีเยอะมากมายนะคะตั้งแต่เส้นผมผมหงอกผมร่วงนะคะสายตาต้อเนื้อต้อหินต้อกระจกนะคะเราพูดเยอะก็ไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อนะคะเรา บอกเฉพาะทางนะคะและสิ่งที่สำคัญหนึ่งเดียวเท่านั้นสามารถใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใช้ได้ตั้งแต่คนท้อง3 เดือนนะคะฉะนั้นไม่มีสเตียรอยด์ฉะนั้นทุกคนมั่นใจบอก นี่เดินทางมาเนาะ จำไม่ได้ว่ามาวันไหน พอนึกออก มารอบนึงแล้วนะคะตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วธันวาแล้วก็มาเจอบอสอีกแล้วก็เดินทางอีกรอบหนึ่งนะคะตั้งแต่วันที่9นะคะ เราอยากจะบอกทุกท่านไม่ว่าสายไหนคือ RFT World เราจะช่วยกันนะคะมันอยู่ที่ว่า ดวงของใครดวงของมัน นะคะแต่ถ้าใครเปิดใจดวงของท่านเป็นเศรษฐีแน่นอน ครั้งแรกโบไม่เชื่อนะว่าสินค้านี่มันดีขนาดไหนเพื่อนมาแนะนำค่ะว่า ช่วยให้ใบหน้าตึง